สวัสดีครับ จากเพจ สามเก้า Custom นะครับ วันนี้จะมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับ ทรง custom มาดูโดยรวมมาก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ก็แต่งสไตล์ custom นะครับคันนี้ สีถังก็ ยังสวยๆอยู่นะครับ ให้มาดูโดยรอบกันนะครับ คันนี้ก็ใครอยากได้รถ ราคาไม่แรงก็ จัดคันนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาดู รายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้เป็นดุมดำนะครับ ทำสีดำมา แล้วก็ ยางเป็น V Rubber นะครับ นี่ดอกยัง เหลือเยอะอยู่นะครับคันนี้ แล้วก็ตัว ล้อหน้านะครับ ตัวขอบเป็นอลูนะครับ ขอบเป็นอลู D.I.D. Japan นะครับตัวนี้ โอเค ก็มีบังโคลนหน้านะครับ สแตนเลส นี่นะครับ หนาๆเลย ก็ยางหุ้มโช้คก็ไม่ขาดนะครับ มาดู ไฟหน้ากันครับ ไฟหน้าก็โอเคอยู่นะครับ ไม่แตกไม่ร้าว ตัวถ้วยไม้ก็ ตัวนี้ก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โอเค มือเบรกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ พอดีสั่งของเรายังไม่มานะครับ แต่มือคลัตช์ก็ ไม่หักนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ผมเปลี่ยนให้นะครับ มาดูสีกันนะครับ ถังก็เจ้าของเก่าทำสีมาแต่ ผมว่าทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ โดยรวมก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นรอย มันจะมีรอยสีตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับตัวนี้ สียังสวยๆอยู่ ไม่บุบนะครับอันนี้ โอเค แล้วก็ ตัวฝาเหมือนกันครับ ฝาก็ เจ้าของเก่าก็ทำสีมาแต่ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอเค แต่โดยรวมก็สียังดีอยู่นะครับอันนี้ มาดูเครื่องกันนะครับ อันนี้เครื่องเดิมนะครับ สอง เอช หก นะครับ เลขเดิมนะครับ ไม่ต่อ ก็ตัวคาบูค่าปั๊มนะครับ บิดมันอยู่นะครับวันนี้เช็คแล้วนะครับ ก็เครื่อง ก็นี่นะครับ แห้งๆ ไม่เยิ้มไม่หยด ท่อเป็นเมกาโฟนนะครับ นี่ เมกาโฟนลั่นๆเลย โอเค ก็มีไฟเลี้ยวนะครับเราลืมบอกไปไฟเลี้ยวแต่ง ไฟเลี้ยวแต่ง ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟผ่าหมาก ไฟหน้าไฟท้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟเรือนไมล์ติดครบ สถานะติดครบ โอเค ต่อไปเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะแต่งนะครับ ตรงนี้ ไม่ขาดนะครับ ก็ไฟท้ายก็ไฟท้ายแต่ง บังโคลนท้ายสั้นนะครับ โอเค ก็ดูยางหลังนะครับ ยางหลังก็ดอกยังมีเหลืออยู่นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ก็ มีใช้ได้อยู่นะครับ โอเค นี่ครับ แต่บางโซ่มันจะเป็นด่างตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมลองขัดแล้วขัดไม่ออก ก็มีตัวบังสเตอร์แต่งนะครับตัวนี้ของแต่งแล้วก็มี นี่นะครับ กรอง หายใจแล้วก็ มีตัวกรองน้ำมันเบนซินนะครับ โอเคดูฝั่งนี้นะครับ ไมล์ขึ้นครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอกสารกันครับ ตัวนี้ อินวอยสรรพสามิตแท้นะครับ มีในระบบ ตัวนี้เป็นใบรับรองนะครับสรรพสามิต แล้วก็ ใบเสร็จนะครับ เป็นรุ่นเก่า ถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ดูนะครับ มีไฟล์เช็คในระบบนะครับ ก็ ตัว อินวอย ก็อีกปึ้งนึงนะครับ คันนี้เอกสารแน่นมากเลย นี่นะครับ โอเคครับ มาดูเลข ขอเลขเครื่องนี่ครับ ก็คันนี้เลขเครื่องเป็นสองหกนะครับ no number ก็นี่นะครับ ต่อไปมาดูเลขคอนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง เจ อาร์ สามศูนย์หนึ่งหกหกสอง เลขคอไม่ตอกไม่สวมนะครับ หนึ่ง เจ อาร์ สามศูนย์หนึ่งหกหกสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันดีกว่าครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เย็นๆเลย นี่ ลืมเปิดน้ำมัน เมื่อกี้ลืมเปิดน้ำมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องไม่ควันนะครับคันนี้ เดินเบานิ่งๆเลย วัดรอบขึ้นนะครับ ดูระบบไฟกันนะครับ ไฟผ่าหมากนะครับ ไฟสถานะติด ไฟท้ายติดนะครับ ต่อไปมาดูไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ โอเคครับผม ดูไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สูงไฟต่ำติดครบนะครับ นี่ก็ นี่นะครับ โอเค ครับผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ